สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมท็อปจาก Nawotop Channel นะครับ วันนี้เราจะมา อีโว คอยคิง กันนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะ Evolve คอยคิง นะครับ เราขอหมุนโปเกสต็อปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังโกงเกมอยู่นะครับ ผมไม่ได้เดินหรืออะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะไม่ fix ที่การโกงนะครับ เราจะมา fix ที่การ อีโว คอยคิง กันนะครับ หลังจากที่ผมคอยมานานนะครับ วันนี้จะเป็นฝันเป็นจริงแล้ว ฝันจะเป็นจริงแล้วโว้ย ตอนนี้คือรอไม่ไหวแล้วนะครับ CP เท่าไหร่คือ อีโว เลยนะครับ ไม่สนใจนะครับ มาดูนะครับ มาดูคอยคิงของเรากันนะครับ 123 นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ น่าจะได้ไม่เยอะนะครับ สำหรับ skill ที่ผมต้องการครับ ก็คือ Hydro Pump ได้โปรดขอ Hydro Pump นะครับ Hydro Pump เท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ หนึ่ง สอง ไป อย่า โอ้ no เกียราดอส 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 เกียราดอสจงมา เกียราดอสจงมา Hydro Pump Hydro Pump โอ้ มาแล้วนะครับ เห็นหัวแล้ว เกียราดอส เกียราดอส คำราม โอ้ no เกียราดอส ก็ Hydro Pump เลย Hydro Pump โอ้ no อยากจะร้องไห้ CP อ้าว Hydro Pump ทุกคนครับ วันนี้ผมก็สมหวังแล้ว ผมไม่ขออะไรมาก ผมขอแค่ Hydro Pump ในที่สุดเกียราดอสของผมก็มาแล้ว หลังจากที่ผมโกงเก็บคอยคิงมานาน ทุกคนดูนะครับ สำหรับใครที่อยากได้เกียราดอสเหมือนผม ผมแนะนำให้มาที่นี่เลย ถ้าทุกคนจะโกงนะครับ ให้มาตรงสวนลุมพินีนะครับ ตรงสามแยกนี่นะครับ คือแบบคอยคิงออกเยอะมากนะครับ โอ้ วันนี้ดีใจมากนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไร พูดไม่ออกเลยนะครับ โอ้ เกียราดอส วันนี้คงนอนหลับฝันดีแล้วนะ เกียราดอส สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอให้คนโชคดีนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ต่อไปผมจะมา อีโวให้ดูนะครับ ใครอยากดู อีโว นะครับ กดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย Good night ครับ มั่ว